นายศิวัฒน์ฟูบินนายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานมหกรรมนำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการดำเนินงานโครงการ To Be Number One อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์จัดขึ้นที่โรงเรียนลับแลพิทยาคม โดยมีผู้บริหารเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์สถานศึกษาในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตลอดจนสมาชิกชมรม To Be Number One จากสถานศึกษาชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมงาน ด้านนายสมัครสุลาสาธารณสุขอำเภอลับแลกล่าวว่าโดยมติการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์ที่จะเข้าร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีหน่วยงานองค์กรภาคีที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันและเพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ตามมติของคณะรัฐมนตรีอำเภอลับแลจึงได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกวันมหกรรม To Be Number One เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมโดยมีกิจกรรมเกี่ยวกับการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดซึ่งมีกลุ่มพลังมวลชนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมภายในกิจกรรมกว่าพันคน นาคาข้าวระดำรายงาน